การที่น้าเองนะครับ ได้มาเจอวัดนี้จริงๆเป็นเชื้อสายของหลวงปู่นี่เป็นยังไงครับ
อ๋อเป็นหลานจ้ะจะเรียกหลวงปู่ว่าหลวงปู่
อ๋อ
จ้ะ
เป็นหลานนะ
อ๋อ เป็น
จ้ะ
ครับเป็นหลานนะ
หลานอื
จ้ะ
ครับ
มค่ะ
แล้วก็ได้เจอหลวงปู่เนี่ยจงน้าอายุเท่าไหร่ ตอนนั้นที่ได้เห็นหน้าตาหลวงปู่
ครั้งแรกเลยค่ะ
ปี 2500นะประมาณสัก12 ปีได้
โอ
12 ปี
้ น้าอายุ
12 ปี
นะครับ
12 ขวบเนาะ
จ้ะ
นะครับ 12
อืม
จ้ะ
ขวบเหตุจริงๆที่ น้าได้มาวัดนี่ครับ เพราะได้ทราบเรื่องราวที่หลวงปู่ได้ปรารภกับ ปู่ผง แล้วก็มาเล่าเรื่อยๆเรื่องอะไรครับตอนนั้นที่
อ๋อคือ
ช่วงแรกๆเริ่มแรกๆเลย
แรกแรกเลยอะนะก็ยังเล็กๆอยู่นะยังไม่ได้ไปเจอหลวงปู่เลยนะ
นะครับผม
อ๋อค่ะ
<coughs> ก็ ปู่พงเนี่ยซึ่งเป็นศักดิ์เป็นน้องของหลวงปู่ปู่พงอะ
อื
อ๋อศักดิ์เป็น
เพราะว่า
ม
น้องครับ
พ่อของปู่พงอะเป็นน้องชายแม่หลวงปู่
อ๋
อ๋
ก็
อ
อ
ปู่พงก็จะค้าไม้ค้ำส้มก็ไปบางมดบางอะไรแถวนู้นน่ะ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ไปก็ต้องไปแวะวัดปากน้ำกลับมาก็มาคุยกับปู่ใสซึ่งเป็นน้องหลวงปู่นะ
ปู่สายนี่พ่อลุง
อ๋อ
พ่อลุงหลอมพ่อลุงหลอมซึ่งเป็น
หลอมมาพ่อลุงหลอมนะครับ
อืม
น้องหลวงปู่
ครับ
ค่ะ
ก็จะมาคุยพวกน้าก็ยังเด็กๆนะสีนวลใครๆเนี่ยก็
ครับ
คือว่าถ้าขอคนมาจากกรุงเทพเราต้องเสือกหน้าเข้าไปแหละว่า
โอ
โอ
งั้นนะ
้
๊ย
ยทำไม
เจอปั๊บ
หมายความว่า
เสนอหน้าภาษาเราคือเสนอหน้า
เพราะมัน ก็ได้กินขนมอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีขนมจากกรุงเทพนี่คือโอ้
อ๋อ โอ้ยของยอดนะครับแล้วยังไงครับ
สุดยอด ก็จะไปฟังก็ได้ยินปู่พงกับปู่ใส่นะเขาคุยกัน
ครับ
ปู่ใส่จะถามปู่พงว่า ไอ้พงหลวงพี่เป็นไงมั่งวะ ก็ปู่พงก็บอกหลวงพี่พักนี้กระเซาะกระแสะไม่ค่อยดีออดออดแอดแอด
คำว่าหลวงพี่คือหลวงปู่แต่ปู่
อ๋อ
คำว่า
อืม
ผงเรียกหลวงพี่
ปู่พงน่าจะเรียกหลวงปู่วัดปากน้ำว่าหลวง
อืม หลวง
หลวงพี่
พี่
พี่อ๋อตาม
นะครับ ครับ
เดี๋ยวต้องเข้าใจ
ศักดิ์
ต้องเข้าใจเดี๋ยวไม่เป็นไรผมค่อยๆ
ค่ะต้องอธิบายอืม ค่ะ
ก็ พอปู่ใส่ได้ยินอย่างนั้นปู่ใส่บอกว่า ว่า ถ้าหลวงพี่เป็นอะไรไปสักคนหนึ่งแล้วก็ ห่วงแต่วัดปากน้ำ
อืม
พระเถรเณรชีจะพากันอด
อ๋อ
อืม
ปู่ใส่นะก็คือพูดอย่างนี้
ผู้ใดกับพาล็อก
ค่ะ
พูดอย่างนี้แต่ว่าปู่พงแกไม่พูดอย่างนั้น
ครับ
อ้าว
อ่า
ปู่พงแกบอกว่าเฮ้ยพิทิศ
พูดยังไงคะ?
หลวงพี่ท่านไม่ห่วงวัดปากน้ำนะ
อ่า
เออ
แต่ท่านห่วงวิชาธรรมกายของท่าน
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าท่านกลัวว่าจะไม่มีคนมาสืบทอดวิชาธรรมกาย
ครับ
อืม
ก็คุยกันนี้ก็คุยกันเรื่อยไปไล่เที่ยวมากจนเป็นปีๆก็
อืม ครับผม
อืม
จนมาคราวหนึ่งปู่พงก็กลับมาจาก
บัก
ขายค้าไม้คำส้มอีกแหละ
ขา ครับผม
ค่ะ
เอาพวกน้าก็ไปอีกแหละ
ได้กินขนมอีกแล้ว
ได้กินขนมนี่
เออ แล้วได้ฟังเรื่องดีๆอีกอืม
ก็ไปฟังเรื่องเขาคุยก็ชอบฟังนะเพราะ
ครับ
ค่ะ
มันมีเรื่องปาฏิหาริย์อะไรมากมาย
โอ้เยอะแยะนะครับ
ค่ะอืม
โอ้เยอะมากเรื่องปาฏิหาริย์เกี่ยวกับวัดปากน้ำนี่เยอะมากเลย
ครับ
อืม กับหลวงปู่เนี่ยเนาะค่ะ
อืม
ก็ไป ปู่ใส่ก็ถามถึงหลวงปู่อีกก็แหละ
ครับ
แต่คราวนี้ปู่พงไม่ตอบอย่างนั้นปู่พงบอกพิทิศ
เออ
ตอนนี้หลวงพี่ท่านไม่ห่วงแล้วนะวิชาธรรมกายอ่ะ
อ้าว อ้าว
ปู่ใส่ถามว่าทำไมวะไอ้พง
อ๋อ อา
อ้าวก็ตอนนี้ผู้สืบทอดวิชาธรรมกายอ่ะเกิดแล้ว
อืม
ก็อ้าวในวงวานพวกเราเปล่าวะไม่ใช่
เออ เป็นพวกเราหรือเปล่าเป็นญาติญาติลูก
หมายถึงครอบครัวเรา
เป็น
หลานหรือเปล่า
หรือเปล่าอ๋อ
ญาติพวกเราหรือเปล่าไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่
อ้าวแล้วคนที่ไหนวะไอ้พง
เออ
หลวงพี่ว่าคนสิงห์นะ
กวนสิงห์
อ๋อ
คนจังหวัดสิงห์
ซิ่งบุรีนะเนาะ
เออจังหวัดสิงห์เออเออเออเอาละ
<chuckles>
มาถึงวัด
อืม
เออยังมาไม่ถึงว่า
ยังตอนนี้ยังมาไม่ถึงแต่เกิดแล้ว
อืมอืม
เกิดแล้ว
บอกเกิดแล้วแต่ยังมาไม่ถึง
เอาละ
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้ ก็คือพูดถึงตรงนั้นน้าก็ลืม
ลืมไปเลย
อ๋อ
เลย
อืม
ก็คือเขาก็ไม่ได้พูดกันอีกนะก็ไม่ได้สนใจว่าไอ้ผู้สืบทอดคืออะไรอะไรยังไงก็ไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
สนใจเลยแหละว่า
อ๋อ
อืมแล้วมาสนใจตอนไหน
จนกระทั่งมาเจอหนังสือโลกทิพย์
หนังสือโลกทิพย์เป็นวารสารธรรมะนะครับ
อืม หนังสือโลกทิพย์แล้วหน้าปกทำไมแบบนั่งหงุดเห็นปั๊บถึงแบบโดนใจ
เป็นหนังสือ หน้าปกนะมีรูปหลวงพ่อธรรมะแต่ว่าพวกเราไม่รู้จัก
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่ามีรูปหลวงปู่อยู่
อ๋อเล็กๆอีก
อ๋อ
มันอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบน
ข้างๆหลวงพ่อนี่
พอเห็นปั๊บก็
นะมี
เออ
เลยสนใจอยากมาอ่าน
เออก็เลยเปิดอ่าน
ก็เลยว่า จริงๆนะที่นวลเจอก่อนหนังสือเล่มนี้แล้ว
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
ก็เอามาให้น้าดู
ครับผม
พอเอามาให้ดูก็คุยกันถึงว่าเฮ้ยผู้สืบทอดวิชาธรรมกายเมื่อก่อนเล็กๆเราได้ยินเขาคุยกันอย่างนี้อย่างนี้
เนี่ย อ่าครับ
ก็จะมาวัดพระธรรมกายเชียวแต่ไม่รู้จะมายังไง
โอ้
โอ
แปลว่าในหนังสือนั้น้มีประวัติของ
มีประวัติของหลวงพ่อไงว่า
เกิดที่
เกิดที่จังหวัดสิงห์นะแล้ว
สิ
อ๋อ
อ๋อ
ก็เป็นบวชที่วัดปากน้ำแล้วก็เผยแผ่วิชาธรรมกายตอนนี้มาสร้างวัดแล้ว
อ๋อ
เพื่อจะ
อ๋อ
พอเห็นคำว่าสิงห์บุรีนะองุ่นโอ
ขยาย
ก็
โอ้โห
เคเลยเหรอ
สะดุดใจกันเลยนะก็คุยกันเลยก็ว่า
อ๋อ
จะมายังไงเนาะ
ค่ะ
จะมายังไงนะอีนวลก็บอกอีงุน
<laughs> เออเอา
ขอโทษนะ
เอาเต็มที่เลยนะองุ่นเต็มที่
ภาษาลุงโอเคถูกต้อง ตามภาษานี้เลย
อีนวลก็บอกอีงุน
อืม
ก็เมื่อก่อนมึงเคยไปนี่ว่า
เออ
ไอ้ปทุมปะเทิมอะไรนี่บอกกูไปตั้งนานแล้วว่ากูก็จำไม่ได้เชียงลงเชียงรากกูไม่รู้หรอกตรงไหนก็บอกว่าอย่างนี้
เออ
สมัยก่อนกูไปรถควายแล้วเดี๋ยวนี้กูไปไงก็ไม่รู้ก็จนนาน
ครับ
อืม
จนกระทั่งประมาณเนี้ยประมาณเดือน10เนี่ย
อ๋อเดือน
พี่
อืม
10
สุดาเนี่ยที่อยู่สามชุกแกก็มา
ค่ะ อ๋อ
แกก็ผอมดำมาเลยแกก็มาบอกว่า
อ่า
มาตามลูกหลานหลวงปู่
โอ
อ๋อ
ไปวัด้พระธรรมกาย
อ
เอาละสิ
อ้าว
ืม
ได้ยินปั๊บก็หูพึงแล้วนี่
โอ้ย ดีใจเลยว่าเฮ้ยอีนวลเขามาตามแล้วพี่อ๋อเขามาตามเราไปวัดพระธรรมกาย
โอ้ เออ
เออ
อืม
พี่อ๋อก็บอกว่าแล้วเราจะไปยังไงแล้ววะ
เออ
ไปจ้างรถเลยนัดกันว่าวัน
ครับ
เหมารถเลย
อาทิตย์เนี่ย
<laughs> ครับ
เออ
จำได้เลยช่วงนั้นมันใกล้ๆศาสตร์อย่างนี้แหละ
ครับอืม
นะก็ทำกายศาสตร์ขาย
อืม
อ๋อ
จำแม่นเลยเนาะช่วงเดียวกัน
จำแม่น
จำแม่นเลย
ปีประมาณปี 28นะครับ
เออ
นั่นแหละปีโลกทิพย์แต่นะ
ปี
โอ
อ่า
ลืมแล้วว่ามันปีไห้น
ประมาณ 28ครับ
ค่ะ
พอนี้จ้างรถมาจากบ้าน6
ผม
โมงกว่าจะมาถึงวัดเนี่ย
อืม
กี่โมงครับ
กี่โมงคะ
2 โมงเย็น
โอ้
โอ๊ยไกลจริงๆเลย
พอดีเลยเจอพี่สุดาพี่สุดาก็พาไปกราบหลวงพ่อที่ศาลา
อ๋
ลาดูสีต
ดุสิต
อค่ะ
อ๋อ
ลงไปอยู่นั่นแหละวนแล้ววนอีก
เอาแล้วก็พอไปถึง
พอมาถึง
พอไปถึง
เจอหลวงพ่อที่ศาลาดุสิตอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ถึงพ่อที่ศาลาดุสิตพี่อ๋อก็ร้องไห้ใหญ่เลยเราก็เห็นหลวงพ่อเราก็ตกใจ
อ้าวเหรอ อ้าวร้องไห้ออกมา
อ่า
พี่อ๋อก็ร้องไห้ใหญ่เลย
เลยเหรอ อ๋อ
อ่า
แล้วถามพี่อ๋อแกเป็นอะไร ยิงุนโว้ยเรามาถูกทางแล้วเรามาถูกทางแล้ว
อ่า
อ๋อ
ทางอะไรของแก ไอเราก็ไม่รู้ว่าทางอะไรบอก
ครับ
ก็ลุงลุงอ่ะลุงลุงก็คือหลวงปู่วัด
หลวงปู่
หลวงปู่
ปากน้ำ
ครับ
ก็พี่ออเนี่ยเป็นพี่สาวหลวงหลอมก็จะเรียกหลวงปู่ว่าหลวงลุง
อ๋อหลวง ครับผม
อ๋อ
ก็บอกว่าลุงลุงน่ะบอกว่าพระที่ได้ธรรมกายน่ะจะสว่างอย่างเงี้ยเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยสว่างเหมือนลุงลุงเลยยิงุนโว้ยเรามาถูกทางแล้วถูกทางแล้วเราก็
โอ้ <laughs> แล้วก็ร้องไห้
พอเรา แล้วก็ร้องไห้ใหญ่แล้ว
แล้วตัวน้าเอง
ถึงบางอ้อเลย
ก็น้านะพอเห็นหลวงพ่อนะก็ตกใจอ่ะ
ค่ะ อ้าวตกใจ
อ้าว ทำไมตกใจ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้นะเห็นหลวงปู่หลวงปู่ก็สว่างอย่างหลวงพ่อนี่แหละ
อืม โอ้ลักษณะเดียวกันเลยเนาะ
แต่ว่าหลวงปู่ท่านศีรษะท่านจะสูงสูงใช่ไหม
เออ อืม อ๋อ
อืม
แล้วก็พอมาเจอหลวงพ่อเนี่ยนะก็ตกใจอีกโอ้ยเหมือนหลวงปู่เลยสว่างเหมือนกันเลยเนี่ย
โอ
อื้ ม
ก็ได้ไปกราบหลวงพ่อ
ค่ะ
แล้วก็ได้เอาขยศาสตร์ไปถวายหลวงพ่อหลวง
โอ
โอ้ส
พ่อ
้
แล้ว
สา
า
น้าไม่รู้ว่าหลังเพลนพระแล้วประเคนไม่ได้
ธุ อ๋อหลังเพลใช่ไหมโอ้
นะแบบก็น้าตั้งใจออกมาแล้วนะก็
เออแหมทำด้วยมือด้วยเนาะ
คือจริงๆมันจะถวายก่อนเพลนะแต่รถมันมาถึงบ่ายสองยังไงมาแล้วก็ถวาย
ใช่ใช่ นี่มันน้าไม่รู้มาแต่หลวงพ่อท่านก็เมตตานะรับไว้
ค่ะอ๋อ
อ๋อ
โอ้ยแล้วก็ดีใจใหญ่เลยพอไปกราบหลวงพ่อก็พี่สุดาก็บอกว่านี่ลูกหลานหลวงปู่วัดปากน้ำนะ
โอ้มา อ่
ค่ะ
หลวงพ่อท่านก็ดีใจท่านก็เมตตาท่านบอกอ้าวแล้วมาวัดกันบ่อยๆนะจ๊ะ
า อ่า
หลวงพ่อท่านก็จะพอฟังหลวงพ่อพูดขนลุกตั้ง
อืม ว้า เหรอ
<laughs> ก็รู้
ปิติเลยเนาะเบิกบาน
หลวงพ่อท่านจะพูดเพราะมากเลยนะ
อื
อา
แล้วแบบไอ้คนบ้านน้ำมันพูดแบบนี้
ม
อ๋อ
<laughs> รู้สึกกันมีความปลื้มปิติ
นะก็
น้ามาวันแรกก็ประทับใจเลย
มาก อืม
ก็ประทับใจเลยพอหลวงพ่อบอกงั้นก็ว่ามาให้มากันบ่อยๆนะจ๊ะแต่ก็ไม่ได้มาบ่อย
อืม อืม
มาทีนึงถ้างานบุญใหญ่ๆก็วัดส่งหนังสือไปก็มา
อ๋อ ครับ
อืม
นั่นคือเหตุที่ทำให้นาได้มาเจอนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ก่อนที่จะไปถามนาว่าทำไมถึงมาถึงเกือบ20 ปีผมขออนุญาตได้เปิดเสียงหลวงปู่ หลวงปู่ผง
จ้ะ
ครับที่เป็นศักดิ์เป็นน้องชายของหลวงปู่นะครับซึ่งได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อ๋อใช่ๆ
ซึ่งเราก็ได้บันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับ
สมัยที่ปู่ผงยังมีชีวิตอยู่
ซึ่ง ยังมีชีวิตอยู่นะครับตอนนั้นประมาณ 80 กว่าๆนะครับ
ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว อืมค่ะ
ซึ่งทางทีมงานก็เคยไปสัมภาษณ์นะครับแล้วก็เป็นวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ฟังจากปากของหลวงปู่ผงเองนะครับปู่ผงมีแก้วน้อยนะครับซึ่งตอนนี้ทีมงานถ้าพร้อมแล้วก็ ปล่อยสื่อชุดนี้นะครับ ขอ
ท่านอารมณ์ดีออกมานั่งบนเก้าอี้ท่านก็ให้เราฟัง ท่านก็บอกว่ามึงดีร้อยดีพันดีแล้วนะมึงมาปฏิบัติกูเนี่ย มึงปฏิบัติต้นธาตุเลย มึงไปปฏิบัติพระอื่นทัก10 องค์ไม่เท่ามาปฏิบัติกูองค์นึงหรอก ท่านก็เลยคุยให้ฟังทีนี้ก็มี หนอมนะ นั่งอยู่นั่นเนี่ยท่านก็เลยถามแม่หนอมแม่หนอม ลองขึ้นไปดูที่ลองไปถาม เทวดาดูที่ว่าไอ้พวกที่มันมาปฏิบัติเนี่ยมันจะไปที่ไหน ชีหนอมก็นั่งไปพักหนึ่ง พอได้สักพักหนึ่งชีหนอมก็ขึ้นสวรรค์ กลับลงมาก็พอชีหนอมนั่นขึ้นมาก็บอกว่าเจ้าคุณพ่อฉันมาแล้วกลับแล้ว นายไปที่ไหนรู้ไหม นู่นนะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แน่เจ้าคุณพ่อ ชีหนอมตอบกับท่านว่างั้นนะฮะ ท่านก็เลยบอกว่านั่นไงกูว่าเลยไงว่ามึงปฏิบัติต้นทาน ขึ้นสวรรค์แน่ เวลาชีหนอมเขากลับมาเขาก็บอกว่าเขามาแล้ว แล้วหลวงพ่อท่านก็ถามว่าไง ไปถึงไหน นี่แหละที่ปฏิบัติหลวงพ่อเนี่ยต้องขึ้นสวรรค์ครับ ชีหนอมเขาว่างั้นต้องขึ้น สวรรค์เจ้าค่ะ เดี๋ยวหลวงพ่อก็เลยบอกว่านั่นไงแล้วกูว่าเลยไง กูมึงปฏิบัติต้นธาตุเนี่ยถึงยังไงมึงก็ต้องขึ้นได้ขึ้นสวรรค์ท่านว่างั้นท่านก็เลยพูดให้ฟัง ว่าเท่าที่ท่าน ประสบการณ์มาเนี่ย เท่าที่ท่านบวชมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่เนี่ย ก็ไม่มีสิ่งไหนที่จะมี ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับที่เราจะนั่งธรรมกายเนี่ย ท่านเที่ยวค้นคว้าหาเหตุผล จนได้เหตุผลดีท่านก็เลยดำริ นั่งเลยเคร่งจริงๆท่านทำอะไรท่านทำจริงท่านเอาอะไรท่านเอาจริง ท่านทำจริงไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะหนักก็เอาจะเบาก็เอาเอาทางนั้นไม่เลือก
ตอนไปถามอะ
ท่านพูดเองท่านก็บอกว่าสมบัติชิ้นนี้นะไม่หาคนที่รับมรดกยากเหลือเกินครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
มันเป็นของที่ละเอียดอ่อน ยังมองไม่เห็นเลยว่าใครที่จะรับมรดกได้เนี่ยท่านพูด มรดกชิ้นเนี้ย ที่ท่านจะตกทอดเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ทีนี้ท่านว่าแล้วต่อมาถึงจะมีคนดีเข้ามา ทางสิงห์บุรี คนดีก็ไม่รู้ว่าจะดีในทางไหน แต่ก็ท่านก็บอกว่านั่นแหละคนนั้นแหละเขาดี เรียกว่าเขามีวิชาธรรมกายเนี่ยเด่นมาก
อ๋อ
ก็ที่ท่านบอกว่าคนดีนะเขามาเกิดแล้ว ทางสิงห์บุรีนี่แหละคนคนนี้แหละเขาจะแผ่ไอ้ วิชาธรรมกายเนี่ย ไปได้ทั่วโลกเลย มีคนมาถามท่านท่านก็เล่าให้ฟังอย่างเดียวเขาบอกว่าบุญบารมีของเขามาก ที่มาเนี่ยที่เขาจะมาที่เขาเกิดมาใหม่เนี่ย มากบุญบารมีอ่ะท่านจะเขาจะแผ่ไอ้ วิชาธรรมกายเนี่ยไปได้ทั่วโลกเลยครับ จะขยายไปให้รอบโลกเลย บุญบารมีอันนี้
สาธ
สาธุ
ุ นั่นก็ปู่ผงจริงๆคำนี้นี่อยู่ในใจปู่ผงตลอดแม้แต่ช่วงท้ายๆที่ปู่ผงป่วย
โอ้ อืม
ที่น้าไปเยี่ยม
ค่ะ
น้าจะไปถามยังไงเวลาไปถาม
เวลานะปู่พงนี่จะอยู่ราชบุรีนะอำเภอจอมบึงนะก็จะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ไปบ่อยมากเลย
ครับ
ระยะหลังๆเนี่ยก็ไปเรียกว่าไปทุกเดือนอะพอไปหาก็ ปู่พง ก็พูดภาษาบ้านนะปู่พง
ภาษาครับ
ยังจำเรื่องผู้สืบทอดวิชาธรรมกายได้ไหมได้สิวะ
อ่า
ก็หลวงพี่บอกกูว่า
อืม
คนนี้มีบุญมากนะ
อืม
อืม
เพราะว่าอยู่สิงห์บุรี
อ๋อ
ปู่พงแกก็จะย้ำทุกครั้งเลยบอกเนี่ยคนนี้ก็จะเผยแผ่วิชาธรรมกายไปได้กว้างไกล
อืม
อืม
ไปทั่วโลกจนนะอุ้ยต่อมาแล้วก็ผู้คนจะมานับไม่ถ้วนทีเดียว
โอ
อื
ปู่พงแกก็จะ
ม
้
พูดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปทุกครั้งปู่พงก็จะพูดถึงอย่างนี้
ครับ
ยืนยันคำเดิม
ทุกครั้งยืนยันตลอด
อืม
อืม
จนกระทั่ง ครั้งสุดท้ายที่น้าไปเนี่ยไปได้ไม่ถึงเดือนปู่พงก็ตายนะ
อืม
แกก็ยังพูดอยู่
อืม
ครับ
อ๋อ
พูดถึงผู้สืบทอดวิชาธรรมกายเนี่ย
ค่ะ
บอกเขามีบุญจริงๆคนเนี้ย
โอ้ อืม
หลวงพี่ระย้ำนักย้ำหนาเชียวว่าคนนี้เขามีบุญ
อืม
ใช้คำว่า บุคคลสำคัญ
อ๋อ
สำคัญสำคัญมากคนเนี้ยที่หลวงปู่ที่ปู่พงบอกกันนะว่า
อืม ครับผมอืม
หลวงพี่พูดว่าเนี่ยคนเนี้ยสำคัญสำคัญมาก
อืม
ต่อไปจะเผยแพร่วิชาไปทั่วโลกแล้ว
อืม
อืม
ผู้คนจะมาเยอะแยะนับไม่ถ้วน
โอ
เนี่ย
้
ซึ่งพอถึงตอนเนี้ย
เป็น
ครับ
ใช่ไหมคะ
ไงคะนี่
เราก็โอ้ยคำหลวงปู่นี้มันเป็นจริง
น้าองุ่นปลื้ม โอ้ เห็นไหมคะสุดยอด
นั่น